สวัสดีค่ะ พบกับปุ๊กอีกแล้วนะคะ เห็นหน้าปุ๊กปุ๊บนะคะ ก็จะต้องเป็นเมนูของหวานเท่านั้นแหละค่ะ วันนี้ค่ะ มีเมนูง่ายๆมาเสนอ ไม่ต้องง้อเตาอบด้วย ไม่ต้องง้อเครื่องตีด้วย มาดูกันค่ะ ว่าปุ๊กจะทำเมนูอะไร เมนูที่ปุ๊กจะมานำเสนอวันนี้นะคะ ก็คือเจ้าตัวเครปเค้กนั่นเองค่ะ เครปเค้กยังบอกเลยว่าเป็นเมนูที่กินเมื่อไหร่ก็อร่อยทำเป็นเครปเค้กอะไรก็อร่อย คุณดูวัตถุดิบส่วนผสมมีแค่นี้เองค่ะ แล้วก็เราเอาส่วนผสมทั้งหมดเนี้ยมาผสมเข้าด้วยกัน แล้วเดี๋ยวเอาไปประกอบเป็นเค้กนะคะ เริ่มแรกเวลาที่เราจะทำอะไรที่เกี่ยวกับแป้งเค้กนะคะ แน่นอนค่ะ คุณจะต้องร่อนแป้งซะก่อน แป้งที่ปุ๊กร่อนอันนี้นะคะ ก็จะเป็นแป้งผสมกับเกลือนั่นเองนะคะ ง่ายแสนง่ายไม่ต้องใส่อะไรก่อนหลังนะคะ คุณเทแป้งลงไปในโถผสมก่อนค่ะเสร็จแล้วนะคะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ คนแป้งกับเจ้าตัวน้ำตาลเนี่ยให้เข้ากันก่อนค่ะ แล้วก็ใส่เจ้าของเหลวสามตัวนี้ลงไปค่ะ นมสด ไข่ไก่ แล้วก็วิปปิ้งครีมสดค่ะ เททั้งสามอย่างลงไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ตีจนกระทั่งส่วนผสมเข้ากันจนเนียนแล้วนะคะ อันดับสุดท้ายนะคะ ก็ใส่เจ้าเนยละลายลงไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พอเข้ากันแล้วค่ะ เพื่อให้ความเนียนกริบของเจ้าตัวเนื้อเครปนะคะ ให้นำเจ้าตัวส่วนผสมนี้ไปกรองอีกสักหนึ่งครั้งค่ะ สำหรับเครปเค้กที่ปุ๊กจะประกอบวันนี้นะคะ เราไม่ต้องมาตีครีมตีอะไรกันให้ยุ่งยากค่ะ นี่ปุ๊กใช้แค่นูเทลล่าเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวจะใช้ในการประกอบเจ้าตัวเครปเค้กตัวนี้นะคะ มาค่ะ มาเปิดเตาทำกันเลย อย่างเงี้ยค่ะปุ๊กจะใช้ไฟเตาที่หนึ่งร้อยสี่สิบองศา แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ เวลาเราทอดเครปทอดอะไรแผ่นบางๆอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องคอย control ไฟนะคะ ถ้าอยากให้เตาคุณร้อนเร็วขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เจ้าฝาตัวนี้ค่ะ เอามาปิดเลยค่ะ กระทะคุณก็จะร้อนเร็วขึ้นค่ะ เตาแรกอ่ะพอมันร้อนไปแล้วพอเตาที่สองก็เบาไฟลงนิดนึงผ่อนขึ้นผ่อนลงไปเรื่อยๆสลับกันไปเรื่อยๆนะคะเราจะได้เครปที่สวยเท่าๆกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในเวลาไม่กี่นาทีเองนะคะ เริ่มประกอบกันเลยนะคะ ก็วางฐานก่อนค่ะ แล้วก็ใช้เจ้าตัวนูเทลล่าเนี่ยปาดลงไปเลยค่ะ เราต้องปาดทีละชั้นทีละชั้นมันเสียเวลาแค่ตรงนี้แหละค่ะ แต่เมนูนี้นะคะรับรองว่าทำง่ายและขายดีมากค่ะ จะทำกินก็ได้ทำขายก็ปังค่ะ หลังจากที่เราปาดเจ้านูเทลล่าสลับกับเจ้าตัวเครปเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เครปเค้กแบบนี้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้เครปเค้กเนี่ยมันอยู่ทรงตัวดีๆนะคะ ก่อนจะกินเนี่ยอย่าเพิ่งใจร้อนค่ะ ให้เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ สัก สองสาม ชั่วโมงค่ะ แล้วค่อยเอาออกมาตัด รับรองว่าจะได้เค้กที่มันเกาะตัวกันแน่นทุกชั้นเลยค่ะ นี่เมนูง่ายๆแบบนี้นะคะ แค่เรามีตัวกระทะฮอตเพจตัวนี้ค่ะ เราก็สามารถทำเมนูง่ายๆที่บ้านเราได้ค่ะ ไม่ได้ทำกินได้อย่างเดียวนะคะ ทำขายได้ด้วยค่ะ